ขึ้นเหนือล่องใต้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับและสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆเดินทางมาเที่ยวยังจังหวัดอุทัยธานีครับ จังหวัดอุทัยธานีอยู่บริเวณตอนบนของภาคกลางนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวและจุดที่น่าสนใจหลายที่ด้วยกันนะครับ ผมเดินทางโดยใช้มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมครับแล้วก็จุดหมายแรกของผมในวันนี้จะเป็นอำเภอบ้านไร่ครับซึ่งอยู่ห่างจาก ตัวจังหวัดอุทัยธานีประมาณเพียงแค่ 80 กิโลเมตรเท่านั้นครับ สถานที่แรกที่ผมเดินทางมาถึงก็คือผาหินตั้งครับผาหินตั้งเป็นภูเขาลูกเล็กๆนะครับแล้วก็ด้านบนเขานั้นจะมีจุดชมวิวนะครับซึ่งเราจะต้องเดินเท้าขึ้นไปด้วยระยะประมาณ300 เมตรนะครับระหว่างทางก็จะเจอถ้ำเทพอัปสรนะครับแล้วก็มีองค์พระพุทธรูปให้เราได้แวะสักการะกราบไหว้นะครับ ด้านบนของผานั้นจะมี จุดชมวิวนะครับที่จะสามารถมองวิวทิวทัศน์ได้ถึง 380 องศานะครับแล้วก็เราสามารถ ขึ้นมาชมวิวยามพระอาทิตย์ขึ้นได้ในยามเช้านะครับ
วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านไร่ครับ จังหวัดอุทัยธานี ตอนนี้ก็อยู่ที่จุด ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งครับของ จังหวัดอุทัยธานีนะ ที่นี่เรียกว่าผาหินตั้ง ผาหินตั้งเนี่ยอยู่ ออกจากตัวบ้านไร่มาสักประมาณไม่ถึง10 กิโลครับ ทางขึ้น ตรงทางขึ้นจะเป็นสำนักสงฆ์ครับวัดผาหินตั้ง จอดรถข้างล่างครับ แล้วก็เดินขึ้นมาอีกประมาณ300 เมตร เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะแนะนำนะครับให้เอาติดน้ำมาด้วยนะครับ แล้วก็หินพวกนี้ครับ ตรงเนี้ย หินมันจะค่อนข้างคมนิดนึงก็ถ้าเป็นไปได้ก็ติดถุงมือมาด้วยนะครับ กันหินบาดวิวที่นี่สวยครับ แต่ผมมาวันนี้ก็คือพวกต้นไม้ใบหญ้ามันปกคลุมเยอะไปหน่อยฮะ น่าจะไม่ค่อยได้มีคนได้ขึ้นมากัน เดี๋ยวยังไงก็เก็บภาพครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้ดูกัน เดี๋ยวผมจะมีไปอีกประมาณ 3-4 ที่เนาะก็อำเภอบ้านไร่ ลานสักเนี่ยมันจะมีจุดท่องเที่ยวอยู่อีกหลายจุดนะ เดี๋ยวก็ขับรถแวะเที่ยวไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมีน้องๆครับ เดี๋ยวเขาจะขับรถตามกันมานะอันนี้ผมล่วงหน้ามาก่อน โอเค เดี๋ยวผมลงข้างล่างแล้วครับ ก็ตอนนี้อยู่ข้างบนพักนึงแล้วครับ หายเหนื่อยแล้วครับ ผมจะลงข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวไป นัดเจอกับน้องๆตรงข้างล่างนะ
หลังจากที่ผมเจอกับน้องๆนะครับก็เดินทางต่อไปยังจุดที่2ครับนั่นก็คือน้ำตกผาร่มเย็นนะครับ อยู่ห่างจากที่ผมอยู่จุดแรกประมาณเพียงแค่18กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะเมื่อถึงบริเวณทางเข้าเราก็จะมองเห็น ตัวน้ำตกได้จากระยะไกลได้นะฮะ
ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ ก็เอารถมาจอดตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปทางเข้ามันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิว แต่ตรงจุดนี้มันมองเห็นน้ำตกได้ครับ มันจะมองเห็นไกลๆ ตรงนี้จะมีห้องน้ำ มีที่นั่งพัก โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อน
เมื่อมาถึงบริเวณทางเข้านะครับเราก็จะมองเห็น ตัวน้ำตกได้จากระยะไกลได้นะครับจากนั้นนะครับจะต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ300เมตรครับแล้วก็ต้องขึ้นบันไดที่มีความชันนิดหน่อยครับก็จะได้สัมผัสตัวน้ำตกได้อย่างใกล้ชิดครับ
ถึงจุดหมายจุดที่2แล้วครับ อันนี้น้ำตกผาลมเย็น อีกหนึ่งที่เที่ยว ตรงนี้จะอยู่ตรงข้างถนนนะ ผมขึ้นมาถึงตรง เกือบจะยอดน้ำตกนะครับ สวยงามมาก ตอนแรกมาคิดว่ามันจะไม่มีน้ำ แต่โอเค มันพอมาถึงจริงๆมันสวยนะ น้ำมีไหลตลอดทั้งปีครับที่นี่ อีกฝั่งหนึ่งมันจะ เป็นวิวเขาเดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้ สวยงามครับที่นี่
น้ำตกผาร่มเย็นแห่งนี้นะครับเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้า มาในช่วงหลังเวลาที่ฝนตกช่วงแรกๆนะครับน้ำก็คงจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ ผมว่าน้ำสายน้ำแค่นี้นะครับก็ทำให้เราสดชื่นได้นะครับเพราะว่าสายน้ำที่ไหลลงมาบางๆนะครับกระทบลงบนหินนั้นคล้ายกับสายฝนทำให้เรารู้สึกสดชื่นได้เช่นกันครับ จากนั้นครับผมเดินทางต่อไปยังฝายกั้นน้ำปางสวรรค์นะครับ อยู่ห่างจากน้ำตกผาร่มเย็นประมาณ 40 กิโลเมตรครับ แต่เดิมครับที่นี่เป็นฝายปูนกั้นน้ำธรรมดานะครับ อยู่ในชุมชนก็ไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ ที่นี่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็คือช่วงหน้าฝนนะครับ ซึ่งน้ำจะไหลเอ่อล้นจากด้านบนสู่ด้านล่างนะครับ เป็นม่านน้ำตกขนาดเล็ก โดยมีวิวทิวเขานะครับ ด้านหลังโอบล้อมอยู่เป็นฉากหลังนะครับ ซึ่งเป็น จุดเช็คอิน อีกจุดหนึ่งที่เป็นที่นิยมในขณะนี้ก็ว่าได้ครับ
ตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำปางสวรรค์แล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายรูปข้างใน แต่ตอนเข้าไปอ่ะมันต้องถอดรองเท้าแล้วก็เดินลุยน้ำเข้าไป น้ำไม่ลึกครับ ประมาณแค่ตะตุ่ม เดินลุยน้ำเข้าไปได้ วันนี้ก็จบคลิปเที่ยวเมืองรองจังหวัดอุทัยธานีไว้แค่นี้ครับ เหลือ ที่เที่ยวอีกหลายที่เลย ยังไม่ได้ไป ก็เวลาไม่พอครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ ไปเที่ยวที่ไหน ติดตามดูด้วย บ๊ายบาย
เนื่องจากทริปนี้นะครับผมมีเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ จึง พลาดอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุบป่าตาดครับ แล้วก็บ้านชายเขา แล้วก็ต้นไม้ยักษ์อีกที่หนึ่งนะฮะ อย่าลืมคอยติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ